สวัสดีครับกลับมาพบกันกับ Agaligo DIY นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆของระบบโซล่าเซลล์นะครับในการที่เพื่อนสมาชิกนำโซล่าเซลล์ไปชาร์จรถไฟฟ้าได้แบบ 24 ชั่วโมงนะครับก็หมายความว่าชาร์จกลางวันก็ได้ชาร์จกลางคืนก็ได้โดยไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับและท่านก็ใช้งานมาร่วม 3 เดือนแล้ว ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนสมาชิกที่จะนำระบบโซล่าเซลล์นะครับไปชาร์จรถไฟฟ้า
อาจารย์โอเล่บอกให้ช่วยรีวิวระบบโซลาร์เซลล์ที่มีอยู่นะครับใช้ชาร์จรถตอนกลางคืนตั้งใจไว้ชาร์จรถตอนกลางคืนนะครับ ก็อันเนี้ยข้างนอกมืดนะครับ แล้วก็ใช้ตัว portable charger 32 แอมป์นะ ตู้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ห้องไฟจะอยู่ในบ้านเดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวตู้เนี่ย ต่อไฟออกมาดึงออกมาได้ 32 แอมป์ นะครับ ส่วน ground กับ neutral เนี่ยต่อเข้าไปจ้ำเข้าไปสำหรับที่จะต่อเข้าเครื่องชาร์จ ไม่งั้นเนี่ยมันตัด นะครับ ที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านสวน ใช้ไฟส่องสว่างเป็นโซล่าหมดนะครับแล้วก็ระบบที่ใช้เนี่ยเป็น3 string string หนึ่งเนี่ย9แผง string หนึ่งนี่ก็6กิโลวัตต์นะครับแล้วข้างในเนี่ยใช้ เครื่อง3ตัวพ่วงกันนะครับตัวละ 5.5 กิโลวัตต์พ่วงกัน3ตัว ข้างในอินเวอร์เตอร์เนี่ยเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับตอนนี้ดูนะกลางคืนนะ คือตั้งใจไว้ว่า ชาร์จรถกลางคืน นะครับ ระบบก็มีอินเวอร์เตอร์3ตัวของแดดเสรีตัวละ 5.5 กิโลวัตต์ขนานกันได้มา 16.5 นะครับ แล้วก็มี สวิตช์นี่มีตัว main หลัก main switch คุมด้วย Wi-Fi ตัวกลางนี่เข้าบ้านรอบๆบ้าน ตัวขวามือนี่ก็เป็น Wi-Fi เหมือนกันไว้สำหรับ ปิดเปิดชาร์จรถอย่างเดียวเลย แล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยมีทั้งหมด 21 โมดูล 15 เซลล์ของหัวเว่ย เวลาใช้เนี่ยระวังมันจะไปปนกับ 16 เซลล์พอ 15 กับ 16 เนี่ยมันปนกันมันใช้กันแล้วเนี่ยมันจะ ช่วงโวลต์มันจะคล่อมกันอยู่มันจะใช้ได้ไม่ดี อันนี้นี่ทั้งหมดแบตก็ backup ก็ 100 กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้น ชาร์จได้ทั้งกลางวันกลางคืนสำหรับรถ นะครับเดี๋ยวอันนี้ต้องออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะ ไปสั่งชาร์จ32 แอมป์ให้ดู ดูรอบๆนะครับ อ่ะดูนะครับเมื่อกี้ปรับ ของ รถเนี่ยให้เป็น32แอมป์ อ่ะ เห็นไหมเนี่ย แอร์อ๋อลืมไปห้องนี้ก็มีแอร์ตัวหนึ่งเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่เคยปิดเปิดมา3 เดือนแล้วไม่ได้กะปิดเลย นะครับดูซิมันจะได้อยู่ ใช้ได้กี่ปี อ่ะทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับก็ขอบคุณอาจารย์โอเล่นะครับที่ เป็นจุดเริ่มต้นให้โปรเจกต์นี้ สำเร็จแล้วก็ มีคำถามอะไรผมว่าถามแกไปหลายรอบขอบคุณครับ
ครับจากที่เพื่อนสมาชิกได้รับชมไปแล้วนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่า เทคโนโลยีของระบบโซล่าเซลล์สามารถตอบโจทย์ ได้สบายๆนะครับ ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ที่ราคาถูกลงนะครับ ก็เมื่อเพื่อนสมาชิกซื้อรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ ไม่มีไฟการไฟฟ้าเลย ก็สามารถที่จะมีรถไฟฟ้าใช้งานได้ ถ้าทำตามในคลิปนี้นะครับ และตัวอินเวอร์เตอร์เองนะครับ ก็รองรับไฟที่เป็น single phase แล้วก็ไฟ 3 เฟสนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ